Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อยไพสาลีเจริญยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกันในช่วงรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ อ้อยไพสาลีเจริญยนต์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สาม ค่ะ สนใจรถมือสองติดต่อสอบถามฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และก็สำหรับวันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะ มาชมรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นแบรนด์หลักเลยนะคะสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX All New นะคะ สองจุดห้า Z Ddi VGS นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะรถปี สองพันสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวรถนะคะคันนี้นะคะ ภายนอกของเขาเป็นสีดำนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ยางของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นยางมิชลินนะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองสี่ห้าทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ยางขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ยางของเขานะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถัดมาค่ะ กระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญลักษณ์ Highlander นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยกสูงนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ตรงรุ่นนะคะ All New D-Max นะคะ มีให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ทั้งฝั่งแคปแล้วก็ฝั่งด้านหน้านะคะ มือจับของเขาเป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยกสูงนะคะ มีบันไดข้างให้นะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายของเจ้า ISUZU D-MAX All New คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายของเขานะคะ สัญลักษณ์นะคะโลโก้ Isuzu D-Max นะคะของเขาเป็นโครเมียมนะคะ ไฟท้ายนะคะไม่มีการแตกไม่มีร้าวนะคะ ไฟท้ายใสนะคะ มีกันชนท้ายให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนมือจับนะคะ ฝาเปิดฝาฝาเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ Z นะคะ Ddi VGS นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นรถของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดู Max Rider กันบ้างดีกว่านะคะ เปิดฝาท้ายกระบะออกมานะคะ Max Rider นะคะ ยังคมกริบอยู่นะคะ ใช้งานได้อีกนานเลยนะคะ ซอกนะคะ ตะเข็บซ้ายขวานะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เดิมๆนะคะ แล้วก็พื้นนะคะแอบเดิมๆจากโรงงานนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นกระบะอเนกประสงค์นะคะ กระบะแคปเปิดได้นะคะสำหรับ ISUZU D-MAX All New คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในจะกว้างขนาดไหนเนาะ อ่าขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ISUZU D-MAX All New นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ทางด้านเครื่องให้ความบันเทิงนะคะ ก็จะเป็นวิทยุนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะคะ รองรับ เอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะคะ ส่วนแอร์ของเขานะคะ เป็นแอร์อนาล็อก แอร์มือหมุนนั่นเองนะคะ มีช่องเสียบนะคะ ต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเจ้า ISUZU D-MAX All New คันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ รถบ้านแท้นะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลค่ะสำหรับเบาะของเขานะคะ เจ้า Isuzu D-MAX All New คันนี้นะคะ ของเขาเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าผลิตด้วยวัสดุชั้นเยี่ยมเลยนะคะ เบาะนิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะแคปนะคะของเขาเป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ แม่แรงนะคะ อ่าอยู่ตรงนี้นะคะ ของเรามีแม่แรง book service ยางอะไหล่ให้ครบเลยนะคะสำหรับ รถบ้านไพศาลีเจริญยนต์ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องสำหรับเจ้า ISUZU D-MAX All New คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่อง VGS Turbo นะคะ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะคะ คันนี้เชื้อเพลิงของเขาเป็นดีเซลนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของเขานะคะ อยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทั้งแรงทั้งประหยัดเลยนะคะ คันนี้มี ABS ให้ด้วยนะคะ สำหรับโครงสร้างนะคะของเขานะคะ ซ้ายขวานะคะ คานหน้านะคะ แล้วก็เดิมๆนะคะน็อตไม่ขยับนะคะ ทุกอย่างเดิมนะคะ แผ่นเพจเดิม คันหน้าเดิม รอยเม็ดอาร์คเดิมนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานก็เดิมๆค่ะ จะซื้อสดนะคะคันนี้นะคะของเราก็ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์นะคะของเรานะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ได้ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะคันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ได้รถนะคะ รถบ้านแท้นะคะ มือแรกมือเดียวป้ายแดงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังรับประกันทางด้านโครงสร้างให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าหากมีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ เรารับประกันซื้อคืนนะคะ ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็รับประกันหลังการขายให้นะคะ รับประกันศูนย์นะคะ คันนี้ก็ Isuzu นะคะ เรารับประกันศูนย์ Isuzu ให้นะคะ ทางด้านเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ให้อีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะคะสำหรับค่าตัวของเจ้า Isuzu D-MAX All New คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่าตัวน้องอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ สนใจน้องรีบจองด่วนเลยนะคะ สายด่วนมาเลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สาม เซลล์อ้อยยินดีให้บริการค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะขอจบการรีวิวรถเข้าใหม่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับไพศาลีเจริญยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ